เฮ้ยเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ที่ไหนเนี่ย
มันคือ backroom หรือเปล่าพวกเรารีบหนีกันก่อนไปเร็วมานี่เร็ว
ทุกคนต้องหันหลังมาด้วยเพื่อแบบดังนั้นหันหลังมา
เฮ้ยมันมาแล้วไป
ก็พูดไม่
มันมาแล้วไปเลยมาเลยมาเลย
วิ่งเลย
ไปเลยไปเลยมาแล้วมันมาแล้ว
วิ่ง ไปไหน
มันมาแล้วไม่นะมันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้สิ่งกีดขวางมันเยอะมากๆ
เออ
ฉันเหนื่อยเหลือเกินอะ ฉันเจอทางออกแล้ว
เย้
เย้ตึก
ว้า วเข้าไปเลยเข้า
นี่มัน
นี่มัน backroom
backroom พวกเรารีบออกหาทางออกกันเถอะ
ไป เอาไปเลยวิ่งเลย
พวกเราเจอน้ำแล้ว
ไปเลย โอ้
มา
มาไป
อุ๊ยเจอแก้วน้ำ ฉันเก็บไม่ได้น่ะ ไปเราไปกันเถอะ
ฉันเก็บได้ไหมฉันเก็บไม่ได้
ไป What เฮ้ย
ว้าว
ไม่นะเพื่อน
ทำไมอยู่ที่ไหนกัน
ไม่นะเพื่อนเราเฮ้ยมันมาแล้วไม่นะ เฮ้ยเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เรารีบหนีกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวสัตว์ประหลาดมันจะตามพวกเรามาไป
ไปโอ้
นี่มันอะไรกัน
ทางนี้ดีกว่าหลอน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ทางอยู่ไหน
ฉันหาไม่เจอแล้ว ระวังนะ เดี๋ยวฉันนำเอง นู่นทางนู้นทางนู้น ทางนู้น สัตว์ประหลาดหวังว่ามันจะไม่มานะ มันน่าจะหมดแล้วล่ะ ขับมาเร็วไป อุ๊ย
และ
เรามาอยู่
ที่ไหน
เลเวลไหน แล้วเนี่ย มันคืออะไรกันเฮ้ย เพื่อนๆมาทางนี้
แล้ว
มาเร็ววัดนี่มันอะไรกันเข้าไป
ทางเดิม
เฮ้ย เรากลับมาที่เดิม
กลับมาที่เด
แต่ฉันิ
ม
เฮ้ย นาย
ทำไม
เห็นอะไรด้านหลังไหม
ไม่เห็นเลย
มันมาแล้วสัตว์ประหลาดตัวเดิมไป หนีหนีหนี
นี่เลย
หนีเลยหนีโอ๊ยทางตันไม่นะ
เอาทางเดิม
ไป
มา ว้ายมันมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วไว้นะ
มันอยู่หลังสุด
มาแล้วมาเลยทุกคนมาเร็วเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาเร็วเฮ้ยคุณมาเร็วคุณจะไปทางอย่างเดียว เฮ้ยเฮ้ยพวกเรามาทางนี้มาแล้ว มาทางนี้ทุกคนมาทางนี้ ไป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 มันดูมันจะตามมา
มันจะกลับทางเดิมไหม
เหนื่อยเหลือเกิน
มันตามเรามา
มันตามมาแล้ว มันตามมาแล้ว ตามมาแล้ว
ไม่สามารถไปได้
ทางออกมันอยู่ไหนกัน
ว้ายว้าย
ไม่นะ
ว้าย
เหมือนเราเห็นเพื่อนเราตาย
เกี่ยวกับชนเอิร์ธ
ไม่นะ เพื่อนเราตายไปแล้วหนึ่งคน เพื่อนใจเย็นไว้นะเฮ้ยมันฆ่าฉันแล้ว
ว้าย ว้าย เอิร์ธช่วยด้วย ไม่
โอเคพวกเราแต่งตัวพร้อมที่จะไปสำรวจ backroom
อันนี้เลเวลเท่าไหร่
เราพร้อมที่จะไปสำรวจ backroom อื่นกันแล้วไป
ไปเย้เย้เย้
ไปกันเถอะ
เอาเลเวลนี้เลยนี่
ใจแฮะมาเร็วกันเพื่อนมาเร็ว
ไหน
นายไม่เห็นฉันเหรอ ฉันอยู่นี่
ดี
ไปเร็วเพื่อนไป เฮ้ยเพื่อนเราอยู่นี่สวัสดีเพื่อน
ไป แต่ดูมั่งคือรถ เจ็ด
น่าฉันก็แค่พูดไปแค่นั้นเลยไปแล้วก็ let's go คืออะไรเหรอฉันขอเก็บ
คืออะไรอ่ะเก็บได้ไหมอุ้ยเก็บได้
ไปกันเถอะไป
อุ้ยดื่มน้ำดื่มน้ำจากโล
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ตาย
นี่มันยาพิษไม่นะเพื่อนเพื่อนตาหายไปแล้ว เฮ้ยนี่มันสัตว์ประหลาดไปเพื่อนมันมาแล้วสัตว์ประหลาดมันยืนอยู่ไป สัตว์ประหลาดมันยืนอยู่ไม่นะ แอบหลังเสา แอบหลังเสาก่อน
ปิดไฟฉายสิเดี๋ยวเขารู้
ปิดไฟฉาย มันมาแล้ว ได้ยินเสียงนั้นไหม
ว้ายมันมาได้แล้วว้าย
ไม่นะ เราหนีกันมันเห็นเราแล้วไปไปไป
นี่ด่านต่อไปเป็นด่านเลเวล8ไม่
Yes เรามาเร็วต่อไปแล้ว
ไม่ ไม่ ไม่
ฉันไม่รู้ของเธอพูดว่าไม่อย่างเดียว มาที่มันมืดเร็ว มันมาแล้วหนีเร็ว อัน เพื่อนเราตายหมดแล้วไม่นะเพื่อนเราตายหมดแล้วนี่มันอะไรกันเนี่ย มันช่างโหดร้ายเหลือเกิน
ไอคือเกม
โหดร้ายมาก
ไอเกม
โหดร้ายไม่ไหวแล้ว เฮ้อทางมันตันไม่ ไม่นะ
ว่าก็เป็นไร